ชวบ สายลำโพงน่าจะเป็นรถสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสั่งไม่ได้แล้วนะครับผม เจอกันอีกทีหนึ่งน่าจะต้องหลังปีใหม่อย่างเดียวนะครับ ซี โค สองจุดห้า เอส เอฟ เอฟ นะครับผมแบรนด์ เอส เอส เอฟ นะครับเป็น speaker cable นะครับยกม้วนก็ได้เด้อนี่พี่น้องนะครับผมมา คลิปนี้ใครจะเอาเดี๋ยวแจ้งราคาให้เห็นไหมครับผมจะเป็นแบรนด์ เอส เอส เอฟ นะครับทุกเส้นมีลูกศรชี้บอกหมดเป็น speaker cable ไซส์ สองจุดห้า ด้านในมีสี่เส้นแบบนี้เลยนะครับทำเบสได้ทำกลางได้ทำเบสนี่สบายเลยนะขนาด สองจุดห้า หนามากนี่นะครับผมคุ้มด้วย เป็นสายลำโพงโดยตรงเลยนะครับแบรนด์ เอส เอส เอฟ Speaker Cable ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอกหมด มาแค่ หกร้อย เมตรสุดท้ายน่าจะจบปีใหม่แล้วนะครับผมสั่งไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ สามสิบ เมตรครับพี่น้อง สามสิบ เมตรสายใหม่ตัดสดๆเลยไม่ใช่สายมือสองพี่น้องจะเป็นสายใหม่เลยนะครับ สี่คอ สองจุดห้า ไม่มี speakon ให้นะครับ สามสิบ เมตรรับเองที่บุรีรัมย์ หนึ่งพัน บาทรวมจัดส่ง หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาท สามสิบ เมตรนะครับมาดูตัวนี้ครับผมมีใครอยากยกม้วนไหมหนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อย เมตรยกม้วนจบกันที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สามพันสี่ร้อยห้าสิบ สี่คูณ สองจุดห้า ยาว หนึ่งร้อย เมตรครับผมแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยขนาดที่เขาใช้งานกันเยอะอยู่นะตัวนี้จะเป็น ยี่สิบห้า เมตรครับพี่น้อง ยี่สิบห้า เมตรครับ ยี่สิบห้า เมตร ยี่สิบห้า เมตรนี่จบกันอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้คือราคารวมส่งให้นะถ้ารับเองก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ รวมจัดส่งให้ ยี่สิบห้า เมตร แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ยี่สิบ เมตรมีไหม ยี่สิบ เมตรมีครับพี่น้อง ยี่สิบ เมตรก็มีให้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ เมตร แจ้งราคารวมส่งเลยดีกว่าเนาะรวมส่งทุกอำเภอทุกจังหวัด ยี่สิบ เมตร สี่คอ สองจุดห้า ในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทรอรับที่บ้านได้เลยโอนมาปุ๊บส่งปั๊บเลยพรุ่งนี้จะส่งได้เลย ซีโคสายลำโพงโดยตรงผลิตมาเพื่อทำเป็นสายลำโพงแบรนด์ เอส เอส เอฟ ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอร์ดหมดเป็น speaker cable ยี่สิบ เมตร สี่คูณ สองจุดห้า ฟังดีๆนะ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศ หมดแล้วหมดเลยนะอันนี้มากันสดๆร้อนๆวันนี้เจ็ดร้อยเมตรลูกค้าไปแล้วหนึ่งก็เหลืออยู่หก อันนี้ก็ลดก่อนนู้นมาร้อยเมตรอันนี้มาอ๋อพันเมตรหมดแล้วนะครับใครเอาทักมาเลยเด้อสายลำโพง สี่คูณ สองจุดห้า ยี่สิบ เมตร เจ็ดร้อยสี่สิบ รวมส่ง สามสิบ เมตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่ง ยี่สิบห้า เมตร แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่ง หนึ่งร้อย เมตร สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งใครเอาทักมาครับ